สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ณฤทธิ์โชว์นะครับทุกครั้งทุกเทปเราเล่นกันบนเวทีนะครับวันนี้ผมจะมาช่วงพักเที่ยงนะครับน้องๆมาออกกำลังกายทดลองความแม่นดูเป้าด้านนู้นนะครับมีกันหลายคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีมายากลชุดพิเศษนะครับจะมาเล่นกับน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เลยกล้องมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวขอน้องๆคนขอเป็นคุณแก้วแล้วกันนะครับ เอาละครับ ผมมีปากกาอยู่นะครับแล้วก็มีไพ่อยู่หนึ่งสำรับนะครับผมจะทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยว คุณแก้วถือปากกาไว้ก่อนครับ ผมสั่ง อย่างนี้เร็วมากนะครับสั่งให้หยุดตรงไหนก็ได้นะครับพร้อมนะครับ1 2 3หยุดเอาละครับเอาไพ่ใบนี้ไปครับ ดูแล้วก็เซ็นชื่อไว้ครับเซ็นชื่อไว้เลยครับ ให้เพื่อนดูด้วยครับเซ็นชื่อเลยครับเซ็นชื่อเลยครับ
อ๋อ
เซ็นชื่อเลยครับ เซ็นชื่อเรียบร้อยยังครับ
อยู่นะ
เอาเลยครับให้กล้องดูด้วยครับให้กล้องดูด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ ไพ่ใบนี้ที่คุณแก้วเซ็นชื่อไว้นะครับบอกได้เลยว่ามีใบเดียวในโลกนะครับเพราะมีลายเซ็นอยู่ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ใช่ไหมครับทีนี้ผมจะทำอย่างนี้ครับผมจะเอาไพ่นะครับใส่เข้าไปในสำรับนะครับช้าๆนะครับอย่างนี้ครับไพ่อย่างนี้ใส่เข้ามาช้าๆนะครับคนดูครับเดี๋ยวคุณแก้วตีลงมาเลยครับกดลงไปครับทีนี้ผมจะแบ่งไพ่เป็น2สำรับอย่างนี้นะครับ เอาละครับอันนี้ด้านนี้นะครับอันนี้ด้านนี้นะครับทีนี้สับไพ่เลยครับสับไพ่เลยครับ สับไพ่เลยครับ ดีมากครับเอาละครับขอไพ่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวมีสองฝั่งแล้วกันนะครับฝั่งสีขาวอยู่ฝั่งนี้ฝั่งสีแดงอยู่ฝั่งนี้ครับ เอาละครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้น้องถือไพ่นะครับ อันนี้น้องถือไพ่นะครับ อันนี้น้องถือไพ่นะครับ อันนี้คุณแก้วถือไพ่ครับอันนี้น้องสองคนถือไพ่นะครับถือไว้นะครับเดี๋ยวพอพี่ณฤทธิ์นับ3นะครับ โยนไพ่ตรงกลางเข้ามาตรงกลางอย่างนี้นะครับโยนไพ่มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผม เอาละครับ ทุกคนพร้อมนะครับพยายามโยนให้ฟูๆหน่อยนะครับ กล้องครับ เดี๋ยวณฤทธิ์จะปาไพ่หาไพ่ใบที่แก้วเลือกไว้นะครับ1 2 3โยนเลยครับ เรามาดูนะครับว่าไพ่ที่คุณแก้วเซ็นไว้เลขไพ่เลขอะไรครับ
สี่โพแดงครับ
4โพแดงมีลายเซ็นของคุณแก้วครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปพบกันบนเวทีครับไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมณฤทธิ์เมจิกโชว์จะมาทำสิ่งมายากล แบบใหม่ที่ไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนครับวันนี้ผมจะทำให้รถดับเพลิงที่เทศบาลอำเภอเมืองชะอำหายไปครับตามมาเลยครับ รถดับเพลิงคันนี้นะครับ เคยช่วยชีวิตชาวบ้านในจังหวัดราชบุรีจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มามากต่อมากแล้วนะครับวันนี้ณฤทธิ์เมจิกโชว์และทีมงานนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นพนักงานดับเพลิงของ ชะอำนะครับพี่ๆทุกคนเคยผ่านสมรภูมิมาแล้วครับเชิญมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าผมจะมีแผงกั้นด้านหน้าเป็นแผงของจราจรนะครับและจะมีรั้วกั้นอีกคันหนึ่งและรอบๆของรถดับเพลิงนะครับ จะมีพี่ๆพนักงานซึ่งมาเป็นสักขีพยานในวันนี้ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตามผมมาเลยครับ ทุกคนครับ วันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ มาเลยครับ กล้องตามมาเลยครับการถ่ายทำวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับมาด้านนี้ครับด้านนี้จะมีพี่ๆนะครับ พนักงานดับเพลิงซึ่งเคยผ่านสมรภูมิจริงๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับภาพประวัติศาสตร์วันนี้จะจารึกไว้ในประเทศไทยครับ มาเลยครับ ทุกคนจับตาไว้นะครับ วันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ครับนักมายากลคนไทยคนแรกนะครับที่จะทำรถดับเพลิงหายในรายการ VIP ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ เอาละครับ ทุกคนครับเอาผ้าขึ้น พร้อมนะครับเตรียมตัวครับ1 2 3ตั้ง วันนี้เราทำสำเร็จครับ
ต้องบอกว่า น่าทึ่งทุกการแสดงเลยนะคะ